สวัสดีครับเกษตรนักพัฒนา Channel วันนี้ผมก็จะพา มาชมสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ก็เป็นสวนของพี่สาว นางไม่ชอบออกสื่อ <laughs> นะครับ ก็จะถ่ายให้ชมเนาะ ว่านางทำอะไรบ้าง เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ ให้ดูริมสระ ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม คือในสระนี้ก็จะเลี้ยงปลานะครับปลานิลกับปลาตะเพียนนะหลักๆปลาตะเพียนนะ ปลานิลปลาตะเพียนนะ ขอบสระก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม ก็จะมีต้นอ้อย นะครับ พาท่านดูกล้วยนะครับดู อันนี้กล้วย ให้ดูบรรยากาศรอบสระครับ บริบทโดยรอบก็เป็นทุ่งนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนก็จะลอยเป็นแพอยู่นะครับ ก็จะลอยเป็นแพ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาก็จะขึ้นเหนือน้ำเหนือผิวน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ก็จะลอยเป็นแพนะครับ พาท่านมาดูกล้วยเตี้ย กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย น้ำว้าพันธุ์เตี้ย แต่เตี้ยจริงนะครับนี่จับถึง นี่ ออก เครือใหญ่แล้ว เครือใหญ่แล้ว น้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ก็เตี้ยจริงนะครับ ปกติกล้วยมันจะเนี่ยก็คือ เนี่ยผมจับที่ปลายต้นเขา เนี่ยจับถึงปลายเขาก็คือเขาพันเตี้ยเนาะ น้ำว้าพันเตี้ยนะครับ ลำต้นเขาก็จะใหญ่อยู่นะครับจะไม่หักง่ายๆ ผมเอาไปปลูกที่นาอยู่ นี่ อีกเครือหนึ่งครับ พันเตี้ยเหมือนกันครับน้ำว้าพันเตี้ย ว่านี่แก่แล้วครับนี่แก่แล้ว อันนี้แก่แล้วครับ แต่นางยังไม่ตัด เนี่ยเตี้ยจริงครับก็ยืนถ้าว่าจะตัดก็ยืนตัดได้เลย น้ำว้าพันเตี้ย ปกติกล้วยถ้ากล้วยพันธุ์ทั่วไปมันก็จะสูงนะครับถ้าเราจะตัด เราจะยืนจับตัดอย่างนี้ไม่ได้เราจะตัดลำต้นเลย ตอนนี้เราจับเครือตัดได้เลย ก็คือ เขาเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ เขาไม่หักง่ายๆนะเพราะว่าเขาไม่สูงและลำต้นเขาก็จะใหญ่ เจอลมแรงก็ไม่หักง่ายๆครับ ก็พาเดินต่อ อันนี้มันอะไรมันหัวมันมือเสือหรืออะไร นางก็จะปลูก เพกาก็มีด้วยนะครับเพกา แต่มีแต่ต้นยังไม่ <laughs> ออกลูกยังไม่ออกผลนะครับเพกาพันเตี้ยครับหรือว่าบักลินฟ้าแหละครับ มีสองต้น โอ้กล้วยนางออกเครือเยอะแล้วครับนี่เครือหนึ่ง นางก็ทำเกษตรผสมผสานเลี้ยงปลาปลูก กล้วยปลูกมะพร้าวน้ำหอม เลี้ยงปลาก็บ่อปลานะ นี่ก็ฝรั่ง นางไม่ชอบออกสื่อ พ่อห้าวพาดูสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ก็มีหลักๆนี่กล้วยก็จะเยอะหน่อย เพราะกล้วยปลูกง่ายครับ น้ำไม่ต้องรด ปลูกทิ้งไว้ยังไงก็ได้กินนะครับ ปลูกแรกๆก็รดนะครับ แต่ว่าพอเขาโตแล้วก็เลี้ยงตามธรรมชาติ นี่เครือนี้ก็แก่แล้วนะครับ แต่ต้นนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่สูงอยู่ ต้นนี้เครือเล็กๆ เห็นปลีแล้วอยากกิน ออกเยอะนะครับ ออกเยอะกล้วย อุ้ยนี่ก็ออก เครือเล็กๆ เครือเล็กๆแต่ออกเยอะ มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์เนาะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้รดน้ำไงครับ ผมก็จะหักปี ปีมันต้องหักออก อุ้ยต้นนี้อวบมากเลยครับ อันนี้ก็พันธุ์เตี้ยครับ นี่ก็พันธุ์เตี้ย น้ำว้าพันธุ์เตี้ยออกเนี่ย ออกปีแล้ว ออกปีแล้วนะครับ ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ครับก็พาชมสวน เกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็อันนี้ก็ หลักๆก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ก็ให้ผู้ชมได้ชมเนาะ เขาก็จะปลูกค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ ยังไงสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ยังไงผู้ที่เข้ามาใหม่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้ว ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามให้ผม และก็เข้ามาชมคลิปช่องเกษตรนักพัฒน์ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ